สำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่กับ Isuzu ลำปางของเรา ท่านมีสิทธิพิเศษจากเรานะคะ เกี่ยวกับศูนย์บริการเป็นคูปองส่วนลดค่าแรงเช็คระยะ แปดร้อย บาทค่ะ ลูกค้าสามารถนัดหมายผ่านที่ปรึกษาการขาย หรือโทรเข้ามาที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่กับ Isuzu ลำปางของเรา ท่านมีสิทธิพิเศษจากเรานะคะ เกี่ยวกับศูนย์บริการคือการเช็คระยะนะคะ เป็นคูปองส่วนลดค่าแรงเช็คระยะ แปดร้อย บาทค่ะ ในรถกระบะจะได้ถึง ห้า ครั้งนะคะ และ มิว เอ็กซ์ ได้ถึง สิบ ครั้งกันเลยค่ะ แนะนำให้ลูกค้านะคะเข้ามาใช้บริการเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะสำหรับการเข้ามาใช้บริการนะคะ ลูกค้าสามารถนัดหมายผ่านที่ปรึกษาการขาย หรือโทรเข้ามาที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ เอส เอ ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการเข้าใช้ศูนย์บริการนะคะ มาให้คำแนะนำแล้วก็รายละเอียดในการใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราส่งต่อให้เขากันเลยนะคะ
สำหรับรถลูกค้านะครับที่ครบเช็คระยะ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแนะนำนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการนะครับเบื้องต้นนะครับการเช็คระยะครั้งแรกนะครับหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและตรวจเช็ค แปดจุดสำคัญ สามสิบ รายการนะครับให้กับลูกค้านะครับซึ่งถ้าลูกค้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการเช็คระยะนะครับสามารถเข้าไปเช็คได้ในเล่มสมุดนะครับสิทธิประโยชน์และเรื่องน่ารู้นะครับซึ่งจะมีบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตารางการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันและค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะครับให้กับลูกค้าสมุดดังกล่าวนะครับจะอยู่ในเล่มสมุดสีดำนะครับคู่มือรถนะครับที่แถมให้กับลูกค้าตอนออกรถนะครับ เมื่อลูกค้านำรถมาจอดที่จุดแจ้งซ่อมนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษางานบริการหรือ เอส เอ นะครับทางที่ปรึกษางานบริการจะตรวจเช็คภายใน ห้องโดยสารนะครับเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและทรัพย์สินต่างๆหลังจากนั้นนะครับจะพาลูกค้านะครับเดินตรวจสอบสภาพของตัวรถนะครับเมื่อตรวจสอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าสามารถนั่งรอในห้องพักได้เลยครับผมในระหว่างที่ลูกค้ารอซ่อมรถนะครับเราจะมีห้องพักนะครับมีของว่างมีเครื่องดื่มคอยบริการลูกค้านะครับหลังจากที่รถลูกค้าซ่อมเสร็จแล้วนะครับลูกค้าก็มาชำระค่าใช้จ่ายได้ที่เคาน์เตอร์ชำระเงินได้เลยครับผมวันนี้ก็คือขั้นตอนในการนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการของอีซูซุลำปางสาขาบ้านต้านะครับแนะนำลูกค้านะครับเมื่อนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการอีซูซุลำปางสาขาบ้านต้านะครับแนะนำให้ลูกค้านัดหมายล่วงหน้าได้หนึ่งวันนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หรือผ่านทาง My Isuzu นะครับหรือ ไลน์ Official ของทาง Isuzu และช่องทางออนไลน์ต่างๆของ Isuzu ลำปางได้เลยครับผม